ไปได้เสื้อยืดจากร้านมือสองมาครับ แต่ความยาวมันไม่พอดีเท่าไหร่ อยากให้มันสั้นกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะตัดให้เป็นทรงครอป ตัดชายเสื้อออกแล้วก็ตัดความยาวแขนออกด้วย ไปดูกัน เย็บเสร็จแล้วต่อไปก็ตัดส่วนเกินออกนะครับ นี่อย่างเช่นตรงแขน แล้วก็ชายเสื้อ complete ครับ ตัดเสร็จเรียบร้อย ความยาวเดิม 27 นะ ผมตัดเหลือ 24 ส่วนแขนเนี่ยยาว 9 ครับ ผมตัดให้เหลือ 6 ก็จะได้เป็นทรงครอปพอดีตัวด้วย เอาไว้ใส่กับกางเกงยีนกระบอกใหญ่ ประมาณนี้แหละครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไป